ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอ สารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของท่านผู้ชมทุกๆครอบครัวโดยเฉพาะทุกเพศทุกวัยเลยท่านผู้ชมฮะวันนี้ผมภัสกรเช่นเดิมจะเจอกันนะฮะคิดถึงคุณผู้ชมทุกๆคนเลยทีเดียวสำหรับนะแฟนๆรายการทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ด้วยขอบคุณแฟนๆรายการนะฮะที่อยู่ฝั่งประเทศลาวด้วยที่โทรเข้ามายังรายการของเราสบายดีนะฮะท่านผู้ชมครับเอาล่ะวันนี้นะฮะรายการเกษตรติดจอนั้นผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีฮะไปดูกันว่าผลิตภัณฑ์พลัดร้อยนะฮะผลิตภัณฑ์พลัดร้อยนะฮะไปใช้กับยางพาราซึ่งยางพาราแปลงนี้คุณผู้ชมท่านไหนโดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานีหรือจังหวัดอื่นๆในภาคอีสานตอนนี้ปลูกยางพารากันอย่างมากมายเลยทีเดียวแต่ไปดูกันนะฮะว่าแปลงนี้บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ตัดกิ่งไม่ได้อะไรเลยคุณผู้ชมฮะคือง่ายๆเลยคือปลูกทิ้งปลูกขว้างแต่ พอโดนผลิตภัณฑ์พลัดร้อยไปแค่นั้นแหละครับตัดสินใจมาดูแลเลยทันทีเพราะว่าต้นยางดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นแตกใบอ่อนอย่างงามเลยทีเดียวไปดูกันครับว่าพลัดร้อยกับยางพาราที่เรียกว่าไม่มีชีวิตชีวาแล้วขึ้นมาได้อย่างไรสมบูรณ์ได้อย่างไรตามผมไปที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงแปลงเกษตรแล้วนะฮะก็เรียกว่ายางพารานะฮะที่ว่าเรียกว่าไม่ดีเลยล่ะนะฮะท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นเคสที่เขาบอกว่า ยางพาราฟื้นขึ้นมานะฮะว่าจะได้ดีขนาดไหนแล้วก็เรียกว่าฟื้นขึ้นมาเป็นอย่างไรกันบ้างจากการที่ใช้พัดร้อยครับวันนี้ผมอยู่กับคุณแม่ท่านผู้ใหญ่บ้านนะฮะซึ่งเป็นคนใช้เองแล้วก็ให้เกียรติร่วมรายการกับเราด้วยเดี๋ยวไปทำความรู้จักกันเลยแล้วกันนะฮะอยู่ที่อุดรธานีนี่เองนะฮะสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหหน้าใสเลยคุณแม่ นะฮะคุณแม่แนะนำตัวให้ผมนิดนึงคุณแม่อย่างครับ
<laughs> ชื่อแม่ปานี
แม่ปานีบ่
มูลขุนทศค่ะ
มงขุนทศ
มูลขุนทศ
มูลขุนทศนะแม่เนาะ แสดแดดมาส่องแม่ขยับมาหาผมเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยครับผมมาดูอุดรหลายวันผมจะเป็นอุดรแล้วเนี่ย
ค่ะ
แม่พูดภาษาอุดรได้เด้
ได้ค่ะ
นะได้โลดนะฮะ
ได้
แม่เป็นยังไงมั่งที่ผมบอกคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยบอกว่ายางพาราแม่เนี่ยมันเป็นปัญหาอะไรอะแม่มันยังไง
โอ้เธอกินมันเหลืองไหมค่ะ
มันเป็นยังไง บ่
มันเหลืองมันสิตายแล้วล่ะ
อือฮึมันเป็นแนวใดฮะมันเป็นยังไงมัน
ค่ะ มันบ่ได้กิน
อืม
ปุ๋ยกินมันบ่ได้บำรุงปล่อยถิ่มมาแตะดนละไหม
อืม เหรอฮะ อ๋อคือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเลยเหรอแม่หรือยังไง
อ่า ค่ะ
ไม่ได้ดูแล
เลี้ยงตามมีตามเกิดไปเลยปล่อยทิ้งนั่นล่ะ
บ่ มีคนหลายคน
พอดีก็มีคนเลยมาแนะนำให้เป็นหมู่เดียวกันนี่ล่ะ
เหร อพัดร้อยใช่ไหมฮะรู้จักพัดร้อยแม่ไม่ได้ดูทีวีใช่ไหมแม่ไม่ได้ฟังวิทยุ
จ้าแล้วเอามาขายค่ะ เออ บ่ค่ะค่ะ
เหรอมีคนแนะนำให้รู้จัก
ค่ะ
อ๋อ
เ
ยางพารากี่ปีแล้วเนี่ยแม่ยางพาราทั้งหมดกี่ปีอะที่แม่ปลูกมาเนี่ย
อันนี้เป็น ว่ามัน7 ปี8 ปีแล้วบ่
อืม
สิเข้า8 ปีแล้วเด้นี่ปล่อยถิ่มจ้าเพิ่งมาบำรุงเอา
บ่ อ๋อ ทำไมแม่ถึงปล่อยทิ้งเพราะอะไรปลูกทิ้งปลูกขว้างหรือมันเป็นยังไง
มันก็บ่มีเงินซื้อปุ๋ยนี่แหล้ว
โว้ย <laughs> คุณผู้ชมแม่บอกไม่มีเงินซื้อปุ๋ยคือหมายถึงว่าปลูกเนี่ย7-8 ปีแล้ว
จ้า
เดิมทีนั้นแม่ปลูกอะไรอยู่พื้นที่ตรงนี้แม่
ปล่อยว่างปล่อยว่าง
ปลูก อ๋อปล่อยว่างไว้เฉยๆ
จ้าจ้า
ก็ยังดีกว่าปล่อยว่างก็เลยตัดสินใจลงยางพารา
ค่ะ
อ๋อทั้งหมดกี่ต้นนะเนี่ยแม่ทั้งหมดกี่ต้นนะ
ประมาณสัก900 กว่าต้นนะมั้ง
900 กว่าต้นถึงไหนอะถึง
นู่น
นู่นเลยปะ
ตรงนู้นยังมีอีกลงไป
อ๋อ เรา
สุดเลย
อย่างที่แม่บอกจริงๆเนาะคือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างท่านผู้ชมคือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างตรงที่ว่าคือปกติถ้ายางพาราเนี่ยเขาจะดูแลเนี่ยคือเขาจะตัดกิ่งลิกิ่งหมดเลย
ค่ะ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 
ใช่ไหม คือแต่ของแม่เนี่ยก็โอ้ปล่อยตามมีตามเกิดคือขึ้นตรงไหนตรงนั้นเลยใช่ไหมฮะคือไม่ได้ตกแต่งกิ่งอะไรเลย
ปล่อยตามมีตามเกิดจ้า จ้า ค่ะ
ทีนี้พอเจอพัดร้อย
ค่ะ
มันเป็นยังไงอะแม่พอฉีดเข้าไป
เอาพอฉีดเข้าไปแล้วมันก็งาม
บอก
มันก็เขียวลำต้นมันก็เริ่มเขียวมันก็ฟื้นขึ้น
ดีบ่ อ๋อฮะดูสมมติดูต้นนี้แม่ดูต้นนี้กันละกันเนาะนี่
ค่ะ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  เสียจีมันจะแห้งเด้
มันเป็นยังไงแม่มันเป็นยังไงก่อนหน้านั้น
เสียจีต้นมันจะแห้ง
อือฮึ
ขึ้นมาแล้วบัดนี้พอเฮามาฉีดบ่มันได้ไอ้น้ำได้หยังมันก็เริ่มเขียวขึ้นคือเก่า
อืม จ้ะ อ๋อเดี๋ยวนะก่อนหน้านั้นที่แม่ที่จะเจอพัดร้อยเนี่ยแม่เจอพัดร้อยโดนแล้วยังเนี่ยนานแล้วยัง
ค่ะ ประมาณจัก2 เดือน3 เดือน
3 เดือน2 เดือน3 เดือนจำได้บ่
ยังถึงยังบ่ถึง3 เดือนดอกเนาะถึงเนาะ
นะฮะมีการตะโกนถามกันตรงนี้ฮะหลังไมค์ฮะท่านผู้ชมครับ
เพิ่งได้ฉีด 4 เทื่อ
เพราะว่ามีกันหลายคนวันนี้ร่วมรายการประมาณฉีดไปกี่หนและกี่เถื่อแล้วแม่
4 เทื่อ
4 ครั้งประมาณ
จ้าประมาณจัก20 กว่ามื้อ
20 มื้อเว้นครั้งหนึ่ง
14 25 มื้อ เว้นครั้งหนึ่ง
เว้นครั้งอ๋อ24 25 วันประมาณนั้น
ค่ะค่ะ
คือแสดงว่าต้นยางสมมติว่าต้นยาง
ต้นมันก็เริ่มเขียวขึ้นเลย
ต้นยางของคุณแม่สมมติต้นนี้เนี่ยนะฮะต้นนี้เนี่ย
เดี๋ยวจีมันแห้ง
มันเป็นไง
มันแห้งมันเหลือง
อ๋อมันแห้งมันเหมือนมันไม่มีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยนะแม่
จ้า จ้า
อ๋อคือขาดการบำรุงไหมถ้าแม่พูดอย่างนั้นเลยเนาะแม่เนาะ
ขาด ขาดขาดขาดกำลังลุง
ก็
มากๆเลยล่ะพี่จ้า
เหรอ คือแม่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้ใส่เพิ่งมาใส่
อ๋อเพิ่งมาเริ่มต้น
เพิ่งมาเริ่มต้นปีนี้ล่ะ
ปีนี้เลยใช่ไหมอู้7 ปีเนี่ยนะแม่
<laughs> จ้า จ้า
ทิ้งร้างเลยเหรอแต่ว่าหญ้าเนี่ยเราคงมาถางให้เขาอยู่หรือเปล่า
จ้า มาถางเรื่อยๆอยู่
ถางเรื่อยๆอยู่แต่ไม่ได้บำรุง
จ้า ไม่ได้บำรุงเลย
ไม่ได้ฉีดอะไรอาหารเสริมหรืออะไรเงี้ยไม่เลย
ไม่มีเลยเพิ่งมาเจอตัวนี้แหละตัวแรกเพื่อนแนะนำเอามาให้
อ๋อคุณผู้ชมคือง่ายๆเลยว่าคุณแม่เนี่ยนะฮะเพิ่งมาเจอพัดร้อยเอามาบำรุงเอาตอนเจอพัดร้อยพอดีแม่
จ้า จ้าจ้าช่วงนี้เริ่มต้นเลย
อ๋อ ปุ๋ยเปยไม่ได้ใส่เลยเหรอเมื่อ6 ปีที่แล้วเนี่ย
ไม่ได้ใส่
ว้าโอ้โห
<laughs> เจอแต่ขี้หมูนี่แหละ
เจอแต่ขี้หมูอย่างเดียวว่ะ แสดงว่าต้นมันโทรมคือง่ายคือมันไม่มีอาหารนะท่านผู้ชมครับคือว่าปล่อยตามมีตามเกิดหรือธรรมชาตินะฮะก็ดีอย่างหนึ่งคืออย่างที่แม่บอกเมื่อกี้เนี่ยที่ผมถามคุณแม่เมื่อสักครู่เนี่ยนะคือว่าดินที่เนี่ยคือไม่ได้ปลูกอ้อยไม่ได้ปลูกมันมาก่อนคือปล่อยทิ้งร้าง
ค่ะ ค่ะ จ้าจ้าจ้า
ใช่ไหมฮะก็โชคดีอย่างหนึ่งถ้าดินที่มันมีเคมีหนักๆคุณผู้ชมนะฮะผมว่ายางไปแล้วล่ะนะฮะแต่เผอิญเนี่ยดินทั้งนั้นดินใหม่
จ้า
นะฮะดินใหม่ซึ่งยังไม่เคยปลูกอะไรทีนี้เนี่ยแม่พอมาเจอตรงนี้เนี่ยแม่เห็นแล้วว่ามันโทรมใช่ไหมแม่ต้นมันโทรมนี่คือว่าดีขึ้น
จ้า จ้า ดีขึ้นดีขึ้นมากๆเลย
ถ้ามีต้นเปรียบเทียบไหมแม่ถ้าก่อนหน้านั้นจริงๆแล้วเนี่ยที่มันฟื้นหน่อยๆขึ้นมาอะไรเงี้ยมีไหม
นั่นนะมันจะเหลืองแบบต้นเล็กๆนะเห็นไหมนะใบเหลือง
ไหนอะ โอ๊ยแม่
ใบเหลือง
ขออภัยคุณผู้ชม <laughs> ผมเตะน้ำกรดแม่นะฮะกำลังกรีดด้วยนะนี่คือเรียกว่าน้ำกรดนะเนี่ย
มันจะเป็นเหมือนต้นเหลืองๆนั่นน่ะเห็นไหมนะ
ไหน ตามมาเลยฮะคุณผู้ชมฮะตามมาเลยมันจะเป็นอย่างนี้ฮะอาจจะเดินแดดนิดนึงนะไปดูแดดกันนิดนึงแม่ อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยมันจะเหลืองเหมือนจะตายแบบนี้แหละนี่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 
อ๋อ
เนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึง
มันก็เหลือไม่บางไม่กี่ต้นได้ล่ะ
มันเหลือไม่กี่ต้นแล้วตรงนี้มันเป็นยังไงเนี่ยเวิร์กนี่คือตายใช่ไหมแม่
มันตายไม่ได้บำรุงไม่ได้มารักษาเลย
เหรอ คือ ไม่ได้ดูแลอะไรเลย
จ้า
อ๋อ มาดูกันตรงนี้นิดนึง อ๋อก่อนหน้านั้นมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแม่
มันเป็นแบบนี้แหละเหลืองๆแบบนี้เหลืองกันนี้อีก
เหลืองคือใบออกเหลืองอย่างนี้เลย
จ้าจ้าจ้า
ไม่ได้เหลืองแดดนะคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าเห็นภาพไหม
จ้าจ้า ค่ะ
คือเหลืองเหลืองออกเหลือง
มันจะเหลืองแบบนี้แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันเขียวคืนหมดแล้วมันเหลือไม่กี่ต้น
จ้ะ ทีนี้เนี่ยเจอเหลืองอย่างนี้ต้นก็จะแห้งอย่างนี้
มันจะแห้ง
อ๋ออย่างนี้เลยคือมันก็
อันนี้ก็เริ่มฉีดด้วยนี่มันกำลังจะคืน
มันกำลังจะคืนใช่ไหมแม่เป็นด่างเป็นด่างเป็นด่างนะคุณผู้ชมนะดูสังเกตนี่คือไม่ได้ดูแลเลย
จ้า จ้าจ้า ไม่ได้ดูแลเลย
เดี๋ยวเราไปร่มนิดนึงครับเดี๋ยวเราไปร่มนิดนึงฮะท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่าแสงนะฮะมาอยู่ตรงนี้ใครตัดหญ้าอยู่นั่นนะแม่
พ่อ
อ๋อเหรอ
จ้า
อ๋อ นะครับยืนกันตรงนี้เลยทีนี้
จ้า
อู้นี่ตายเยอะเลยนะแม่นะ
ตายเยอะ
ไม่ค่อยมาดูเนาะเนี่ยเบิ้งเนี่ย
ไม่ อ่า
แล้วทีนี้แม่ฮะผมถามแม่นิดนึงว่า พอมาเจอพัดร้อยฮะแม่ทีนี้เห็นบอกว่าท่านพี่อาจของเรา
จ้า
ทำงานอยู่ที่
สหกรณ์
สหกรณ์หนองหาน
ค่ะค่ะ
อันนั้นนะพี่อาจเราใช้ก่อนคนแรกเลย
เป็นเพื่อนกัน
ใช้กับเอาเป็นเพื่อนกันเหรอ
ค่ะเขาแนะนำให้
อ๋อแม่ทีแรกแม่
เข้ามาขายนี่ไม่ได้จ่ายตังค์นะรอบแรก
เอาจริงเหรอ <laughs> พัดร้อยเนี่ยนะ
<laughs> จ้า
ใช้ฟรี
เซ็น
เซ็นก่อนใช่ไหมเหรอแม่ทีนี้เอามาฉีดใครเป็นคนฉีดอะแม่
<laughs> พ่อเป็นคนฉีด
พ่อเป็นคนฉีดใช่ไหม
ไม่ใช่พ่อจ้างเขามาฉีดเพราะไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาเพราะว่าต้องดูแลลูกบ้านอะไรด้วยหลายอย่างใช่ไหมฮะ
จ้า จ้างจ้าจ้าจ้า
พอเสร็จปั๊บคุณแม่เอามาฉีดปุ๊บในครั้งที่หนึ่งแม่มาดูเลยไหม
ครั้งที่หนึ่งมาดู
เป็นยังไงแม่
ครั้งที่หนึ่งยังไม่เท่าไหร่
จ้ะ
พอครั้งที่สองเพื่อนเขาแนะนำว่า20
ครั้งที่หนึ่งนี่คือหมายถึงว่า
วัน
มาฉีดอีกครั้งหนึ่ง
20 วันมาฉีดครั้งหนึ่งพอครั้งที่สองมาน้ำยางเริ่มไหลดี
แสดงว่าอ๋อก่อนหน้านั้นแม่กรีดแล้วด้วย
กรีดแล้ว
อ๋อใช่เมื่อกี้ผมเตะอยู่ผมลืมถามคุณผู้ชมเนี่ยฮะแม่กรีดแล้วนะ
จ้า
อ๋อเมื่อกี้นี่เห็นผมเตะอยู่ขวดน้ำกรดใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าแม่กรีดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึง3 เดือน4 เดือนนี่ละจ้า
อ๋อที่กรีดอะนะ
ค่ะ
7 ปีกรีด
พอเริ่มกรีดใหม่ๆเพื่อนก็มาแนะนำให้ใช้
จะ ใช้พัดร้อยเนี่ยนะ
จ้า
อ๋อพอกรีดปั๊บเนี่ยสักใหม่ๆนี่คือเจอพัดร้อยเลยแม่
เจอพัดร้อยอย่างเดียวเลย
เหรอแล้วทีนี้เป็นไงมั่งแม่มาดูปุ๊บเนี่ยมันแสดงว่าเมื่อกี้ที่ผมถามแม่ว่า หมายถึงว่าครั้งแรกคือ20วันแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่
<laughs> ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
จ้ะพอทีนี้พอฉีดครั้งที่สองปุ๊บ
ครั้งที่สองน้ำยางเริ่มไหลอะ
อ๋อเป็นน้ำยางทีนี้อันดับแรกคือได้มาจากน้ำยางแล้วทีนี้
ไหลดีจ้า จ้าคิดว่ามันต้องมาจากพัดร้อยแล้วเพราะว่ามันไหลดีไหม
จ้ะ มันไหลดีใช่ไหม
แล้ว รอบที่สามน้ำยางก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือแสดงว่าขีดไป3หนนี่เห็นน้ำยางมันเพิ่มขึ้นเลย
จ้า เพิ่มตลอด
และทีนี้การเปลี่ยนแปลงคือใบใช่ไหมแม่
ใบมันเขียว
นี่ อย่างนี้เลย
ค่ะนี่แหละ
นะฮะ
โอ้ยใครมาเห็นเขามาทักแม่ว่าทำไมปล่อยทิ้งปล่อยทิ้ง
คือ ว่า เหรอ
อ่า
ใบมันต่างกันเลยนะแม่นะ
ระบายต่าง
ใบมันจะแล้วแม่ตั้งแต่ฉีดพัดร้อยไปแม่บำรุงปุ๋ยไปยัง
ยัง
เลยเหรอ
ยังค่ะ
แสดงว่าส่งผลที่มันดีขึ้นตอนนี้คือ
มันเขียวคืนสภาพเดิมเลย
เพราะ พัดร้อยป่ะแม่
พัดร้อยล่ะ
เหรอ
ค่ะ
แม่ฉีดไป3 หน
ฉีดรู้สึกว่าจะ3 หนแล้วที่อีก20
สามหน
วันจะเป็นหนที่4
จะหนที่4ละ
ค่ะ
คือผมเชื่อนะฮะพี่น้องเกษตรกรครับว่า เนาะคุณแม่เชื่อแล้วล่ะตอนนี้เชื่อไหมแม่
เชื่อเพราะว่าแม่ก็เพิ่งเริ่มใช้อย่างเดียว
แม่ขยับมาตรงนี้หน่อยเพราะว่า
จ้ะเพราะแม่เริ่มใช้อันนี้เป็นตัวเดียวที่มาถูกต้นยางแม่ไหม
พัดร้อยเนี่ยนะ
<laughs> จ้ะ
เหรอ
เพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่รู้จักไอ้เพื่อนก็ไม่ค่อยมาหาเนาะทีนี้ก็เลยได้คบกันเขาบอกมียาดีมาให้เขาบอก
จ้ะ ฮะ อ่าฮะ มียาดีมาให้
ใส่ปุ๋ยไอ้มันก็ได้ใส่อ้อยก็ได้เขาก็บอกเออใส่อะไรก็ใส่เอามาลองเลยก่อน
อ่าฮะ จ้ะจ้ะแม่ เอามาลองเลยทีแรกแม่เชื่อเลยหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่า
<laughs> ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อหรอก
เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
พอใช้ไปเพื่อนก็มาใช้ญาติกันที่
อือฮึ ญาติกัน
จ้ะ
วันนั้นผมมาหาพี่อาจที่อุดรมาเจอท่านสทด้วยท่านสทนี่เป็นถือว่าเป็นญาติไหมฮะเป็นยังไง
ค่ะ พี่น้องกัน
เอาพี่น้องกันใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเห็นว่ามีแปลงท่านสทด้วยท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชม
ค่ะ ของสทนี่เขาจะดีเพราะว่าเขาได้บำรุงตลอดพอมาเจอตัวนี้นะน้ำยาง
อือ บำรุงตลอดด้วยและยิ่งเจอตัวนี้ด้วยเห็นบอกน้ำยางนี่เป็นไงฮะ
ค่ะ น้ำยางก็ดีนะเขาเพิ่มขึ้นที่จา
ดี เพิ่มขึ้น
กเห็นตามที่แม่เห็นนะ
จ้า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 ตามที่แม่เห็น
ตามที่แม่เห็นตอนแรกเขาก็ได้ทีละ80-70 โล
จ้าจ้า
เดี๋ยวนี้ก็ขึ้น100
หลักร้อย
เมื่อเขาฉีด 3-4 หนก็ได้170เลยล่ะเมื่อกี้ไม่ใช่ได้ 183 โลดิ
โอ้ย บ่
จ้ะ
คือเพิ่มขึ้นเกือบ100 กิโลนะ
เพิ่มขึ้นของอาจารย์ของอีกญาติแม่หน้าโรงเรียนของอาจารย์ฤทธิ์อีกนะอุ้ยได้200ขึ้นเลย
เหรอ บ่
จ้ะ
พัดร้อยเนี่ยนะ
พัดร้อย
โอ้ถือว่าดังมากนะตอนนี้หนองหาน
เขาก็ยังไม่เคยใช้
ยังไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นเหมือนกันยี่ห้ออะไรก็ยังไม่เคยโดนเลย
ยี่ห้ออื่น เพราะว่ามาเจอแม่ไอ้เพื่อนแม่มาเจอแม่แม่ก็เลย
จ้ะ เล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟัง
ว่าใช้พัดร้อย
ค่ะ
ลองแนะนำมาใช้พัดร้อย
รู้สึกแม่จะแนะนำไปได้ 4-5 คนเนี่ยมั้งจ้ะ
เหรอ แม่ฮะ นี่คือที่แม่ได้มาอย่างที่ผมเรียนไว้นะฮะท่านผู้ชมครับคือว่าต้นยางผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะที่ปลูกยางพาราอยู่แล้ว ผมว่ามีหลายกรณีหรือหลายท่านบางท่านก็ดูแลอย่างดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
บางท่านก็ดูแลหมดเงินหมดทองไปก็เยอะ
แต่ของแม่นี่ <laughs> ไม่ได้ดูแลเลย
แล้วมี
<laughs> ไอ้มันรักษามันก็ใช้เวลานานมันก็หมดตังค์เยอะเนาะ
จ้ะ ฮะ ใช่ไหมแม่
จ้ะหมดสร้อยมันรู้กี่เส้น
จริงเหรอ
จนปล่อยทิ้งอะ <laughs>
โอ้โห เป็นเพราะอะไรอะแม่คือแม่ไม่ขยับมาตรงนี้แสงมันก็มี
ไม่รายจ่ายมันเยอะไงเพราะว่ามาลงทุนอยู่ตรงนี้น่ะลงแล้วมันก็หายไปแต่ละปีไม่ได้คืนเราก็ใจออกเนาะ
รายจ่าย แม่ ผมในฐานะผมได้รู้อยู่แล้วแต่ผมไม่เชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรบางท่านอาจจะยังไม่รู้คือการปลูกยางพาราเนี่ยแม่ปลูกแล้วปีนี้เป็นครั้งนี่คือแปลงแรกในชีวิตของคุณแม่เลย
จ้ะแปลงแรก
แล้วแม่หมดไปยังไงบ้างอะในการปลูกในการทำยางพาราเนี่ย
หมดแบบไหน
ทำไมถึงปล่อยทิ้งตอนนั้นคือหมดหมายถึงว่าหมดเงินหมดทองไปในส่วนไหนบ้างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยมันไปหมดกับอะไร
เรามันใจออกไง มันใจออกเพราะว่าลงทุนแต่ละปีมันก็ลงไปเรื่อยๆมันนานได้คืนต้นยางนี่
อ๋อหลายปี
มัน เห็นเขาปลูกมันเขาได้ปีต่อปีอยากมั่ง
ก็อยากมั่ง อ๋อฮะ
ก็เลยลอง
ล
มันก่อนที่จะเพื่อนเขาเช่า
องมันก่อน เหรอ
อ่า
อ๋อแปลงมันใช่ไหมคือง่ายว่าแม่ลองทำเกษตรดูบ้าง
ลองทำทุกอย่างแล้ว
ม
แต่ยางนี่มาปลูกรู้สึกว่าจะปลูกพร้อมกันกับก่อนสท
จ้ะ อือหือ
อยู่ปีหนึ่ง
อ๋อ
ตอนนั้นมันได้พันมา
จ้ะ
ลงทุนเอง
อ่า
พอได้ปลูกได้ครึ่งหนึ่ง
อือหือ อืม
มีโครงการมาโครงการบอกฟรี
จ้ะ
แม่ตามไปเอาอยู่อำเภอบ้านดุง
ครับ
เลยมาปล่อยต่อมันเลยยาวไปเลย
เลยยาวไปเลยทีนี้
จ้า
เสียงแน่นคุณพ่อใช่ไหมตัดอยู่นั่นนะท่านผู้ใหญ่นะฮะที่ตัดอยู่ตรงนู้นเลยตัดหญ้าทีนี้เริ่มดูแลแล้วนี่ถือว่าถ้าผมถามบ้านๆเลยเนาะแม่เนาะนะฮะเอาแบบภาษาอีสานก็เลยบอกว่ามันฟื้นบ่เนี่ย
จ้าคุณพ่อ ค่ะ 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 ฝืนหลายอีหลีเลยนี่
มา
ฝืนจนว่าแม่ดีใจแล้วเนาะ
เหรอ
แม่บ่ท้อเด้อได้ขายได้หน่อยแม่ก็มันเด้อ <laughs> จ้า
ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมแม่ อ๋อ
ถึงสิได้หน่อยแม่ก็มันเด้อต้นยางแม่ก็ใหญ่มันก็เขียวขึ้นแล้วเนาะ
อืม จ้ะ
มันมีผู้ใดดอกสิเป็นบ้ามาปล่อยถิ่มกันเป็นต้นแบบนี้หรอก
ใช่ไหมมันดีขึ้นแล้วอะเนาะแม่เนาะ
<laughs> มันดีขึ้นหลายดีขึ้นหลาย
ถือว่าถ้าดีขึ้นเนี่ยผมดูแล้วมันก็ยังมีเหลืองๆอยู่บางต้นแสดงว่ามันก็ยังไม่โตเขาเรียกว่ามันก็ยังไม่ได้ 100%แต่ก็ถือว่า
โอ้ยมันก็ของก็ถือแม่พ่นไปของก็สี่เทื่อนึงเนาะ
เนาะ
ก็ถือสักว่าเดือนหนึ่งสองเทื่อเนาะ
อืม จะประมาณนั้น
จ้าจ้า
ใบนะฮะคุณผู้ชมครับคือผมพยายามดูกับคุณผู้ชมอยู่ตอนนี้คือว่าใบเนี่ยจะมันแล้วก็การถอดยอดนะแม่เนาะ
จ้า
สิ่งที่มันยอดอ่อนๆที่มันถอดไปสมมุติว่า
มันถอดไหมอ่ะ
มันถอดใหม่ใช่ไหมนะแม่
ค่ะถอดไหมหมด
ที่ระหว่างที่เจอพัดร้อยเนี่ยนะ
ค่ะ
อ๋อที่ยอดมันต่อยอดขึ้นไปตรงนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
นี่แสดงว่าระยะเวลา3 เดือนที่มันถอดขึ้นไป
จ้า
อ๋อก่อนหน้านั้นก็คือเตี้ยๆหม้อต้อเหลืองๆเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ๋อเป็นจังซี่ล่ะมันเหลืองเห็นบ่เนี่ย
โตมั่งไม่โตมั่งอย่างนี้ฮะ
จ้า
นี่คือธรรมชาติแม่ฮะผมเชื่อว่ามีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่ดูรายการของผมอยู่ตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
ทั้งอุดรก็มีเด้มีเยอะเลย
ค่ะ จ้า
แม่อยากจะฝากอะไรกับพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่รู้จักพัดร้อยและยังไม่รู้ว่าพัดร้อยมันดีจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะคือพี่น้องพี่เกษตรกรก็ยังงงอยู่
แม่ก็อยากฝากว่าให้เขาเจ้ามาลองใส่กับพ่องแม่เบิ่งเพราะว่าเอาตัวอย่างสวนแม่นี่โลด
จ้ะ อือฮึ
เพราะมันบ่ได้เจออันอื่นเลยล่ะมาเจอแต่พัดลอยอย่างเดียว
อ่าฮะ คือใบ
ใบ
ยางพาราใบเนี้ยทุกต้นเลยเนี่ยเพิ่งมาเจอพัดร้อยเท่านั้นเอง
ค่ะค่ะทุกต้นเลย เปิดพัดลอยเท่านั้นเลย
อือหือ
เพราะว่าบ่มียี่ห้อใดเขามาแทรกเลยเพราะว่ามันเจออย่างเดียวก่อนเลย
จ้ะ เจออย่างเดียวเลย
แต่ว่าเจอหมู่อยู่สหกรณ์ก็บ่ได้หรอกนี่
จ้ะ ใช่ไหม
ค่ะแม่ก็เลยพากันซื้อเอาว่าซั่น
อืม อ๋อ
แม่ก็ แนะนำพวกครูพวกใดเขาเจ้ามากก็
จ้ะ ก็หลายคนเนาะ
โอเค จ้ะ
คือ คนที่รู้จักแม่เนี่ยฮะจะรู้จัก
เนี่ยเขาเจ้าปลูกอันนั้นปลูกอ้อยอยู่สวนแม่นี่
อ่ะ อ๋อฮะ
นี่อันนี้ปลูกมัน
จ้ะ
อันนั้นแต่ตุปลูกอ้อยเขาบอกว่าทางจ้าจ้า
ที่เวิ้งๆเนี่ยนะ ที่เที่เปล่าๆเนี่ยนะอ๋อไปเห็นท่อนมันจิ้มอยู่
ค่ะเขาเจ้าเห็น จ้าเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าเลยบอกว่าข่อยใหญ่ข่อยสิไปซื้ออีกว่าซั่น
บ่
<laughs> บอกข่อยในเด้อว่าซั่นซื้ออยู่หม่องใดว่าซั่น
เหรอ เออคือแสดงว่าที่แม่บอกเมื่อสักครู่คุณผู้ชมฮะผมเชื่ออย่างหนึ่งคือว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะฮะหมู่บ้านกับคุณแม่เนาะ
จ้า
แล้วรู้จักกับคุณแม่เนี่ยนะฮะ รู้เป็นอย่างดีว่าแปลงนี้
แปลงนี้เป็นจังได
มันเป็นอย่างไร
จ้า
เขาถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงและอยากใช้พอมันเปลี่ยนแปลงปุ๊บมีความรู้สึกว่าเฮ้ยดีนะ
จ้า
แม่นบ่แม่
จ้า
ก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะลองมาใช้ดู เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเนาะแม่เนาะที่ดูรายการของผมอยู่ตอนนี้ ผมยืนกับคุณแม่ตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้จักกับคุณแม่มาก่อนเลย
ค่ะบ่รู้จัก
มาตึกก็มาเห็นกันตรงนี้เลย
มาเห็นกันอยู่นี่เลย
มองนี่เลยนะฮะแล้วก็สิ่งที่แม่พูดมาทั้งหมดนี่ก็คือคุณผู้ชมคงจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ลองดูว่าพลัสร้อยดีจริงหรือไม่ วันนี้เนี่ยผมว่ามีหลายคนที่ลองใช้แล้ว หรือว่าใช้แล้ว คุณผู้ชมคนไหนที่ดูรายการอยู่เนี่ยไม่ต้องลองฮะคือซื้อไปใช้ได้เลยนะแม่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าได้ผล
ได้ผล เพราะว่ามันหมู่บ้านนี้เขาเห็นแปลงนี่เป็นของทิมแล้ว
เป็นของทิ้มแล้ว คือทิ้งแล้วอ่ะง่ายๆเลยนะแม่เนาะ ถึงกระทั่งตอนนี้แม่มีกำลังใจที่จะต้องเดินเข้ามาที่แปลงเกษตร ถือว่ามีความสุขนะแม่เนาะอย่างนี้
แมนบางใดบ่ได้ออกมากก็บ่เป็นตะอยู่
ผมถามนิดนึงพัดร้อยถือว่าดีไหมแม่
ดีดีอีหลี
แล้วพัดร้อยดีแบบนี้เนี่ยแม่คิดว่าช่วยเกษตรกรได้ไหมแม่
โอ้ยได้หลายได้หลาย ซอยได้หลายทั้งหมู่บ้านแม่เขาเห็นนี่แหละตัวอย่างคือสวนแม่นี่แหละ
ใช่ไหมครับแม่
ไม่ต้องไปโฆษณาก็ได้ขายดอก
<laughs> ไม่ต้องออกโทรทัศน์ก็ได้ขายแม่บอก ทีนี้พามาออกโทรทัศน์เลยมาแล้วฮะคุณพ่อมาแล้วเดี๋ยวรอคุณพ่อสักครู่หนึ่งฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอยากให้คุณพ่อออกด้วยนะฮะ
มาพี่นิด เว้าสุเพิ่นฟังแน่นี่ มันเป็นยังไงสีดแล้วพ่นแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
ว่าพัดร้อยมาใส่กับนายดีหลี
ผมใช้พัดร้อยกับมะขามป้อมดีจริงๆครับ
ผมเอาพัดร้อยมาใช้กับอ้อยแต่ก็ดีครับ
ใช้พัดร้อยกับหน่อไม้ฝรั่งครับ
ผมเอาพัดร้อยมาใช้กับสับปะรดดีจริงๆครับ
ผมใช้พัดร้อยกับพริกดีจริงๆดกจริงๆครับผม
ผมเอาพัดร้อยมาใส่กับท่านงามแท้ๆครับ
เฮียครับพัดร้อยขวดหนึ่งครับ
ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับ เพราะพัดร้อยขวดเดียวใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยว ที่สำคัญพัดร้อยเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิด เช่น ข้าว อ้อย ยางพารา ผักและอื่นๆอีกมากมาย รับรองใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ
เกษตรกรถูกใจเมื่อใช้ plus 100
ผมเอาพัดลอยมาใช้กับอ้อยครับไม่เกิน15 วันครับแตกน้อยเห็นทันตาเลยครับ
ผมเอาพัดร้อยมาใช้กับนาข้าวดีจริงๆครับ
ผมใช้พัดร้อยกับกระเจี๊ยบได้ผลดีจริงๆครับ
อยากได้อ้อยป้องยาวแล้วก็ใหญ่ต้องใช้พัดร้อยค่ะ
ผมเอาพัดร้อยมาใส่กับข้าวดีอีหลีครับเนี่ยคงง่ายจังเลยครับ
เอาพัดร้อยมาใส่กับข้าวกับพริกดีอีหลีเด้อไผบ่ทันได้ใส่ก็ซื้อมาใส่ซะเด้อ
ค่ะเอาพัดร้อยมาใส่กับยางน้ำยางไหลดีอีหลีค่ะ
คนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
อันนี้พัดร้อยบ่
พัดร้อย
เชิญครับ
อ๋อ
ครับอันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือท่านผู้ใหญ่นะฮะท่านผู้ใหญ่แนะนำตัวนิดนึงครับท่านผู้ใหญ่ครับ
เอาคุยกับพ่อเลย
อ๋อ
อาจารย์แม่ไปแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะ
ครับครับผมผู้ใหญ่สานิตมูลทศผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
บ้านโคกสูงหมู่ 19นะครับแต่ก่อนก็
ครับ อืม
ยางนี่ปลูกทิ้งไว้ไม่เคยใส่ปุ๋ย 5-6 ปีเพราะไม่มีเวลา
อืม อืม
วันทีนี้ก็เพิ่งมาบำรุงเอาปีนี้
อือฮึ
ครับเพิ่งมาบำรุงเอาแล้วก็ฉีดพัดร้อยไป 2-3 ครั้งแล้ว
นะ
รู้สึกว่าใบเขียวขึ้น
ครับ
น้ำก็ดี
นะฮะ
ครับก็แต่ก่อนก็ว่าจะกรีดปีหน้านู่นแหละ
อืม
แต่พอเขาแนะนำให้ฉีดพัดร้อยก็ ยางก็ใช้ได้ก็โอเคมันดีกว่าของอื่นไหลดี
ฮะ ดีกว่าคนอื่นใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อ๋ออย่างที่เมื่อกี้เนี่ยผมคุยกับคุณแม่ฮะท่านผู้ใหญ่ครับบอกว่ายางเนี่ยปลูกทิ้งปลูกขว้าง
ครับปลูกไม่ได้ดูแลครับ
ไม่มีเวลาดูแลอะไรเลย
ไม่เคยได้ตัดหญ้าสักที
ไม่เคยเลย
ครับ
คือง่ายๆว่าคือสังเกตดูจากต้นคุณผู้ชมที่ผมบอกตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าต้นเนี่ยปล่อยมีกิ่งก้านเยอะแยะเลย
ครับ ครับไม่ได้ตกแต่ง
ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะฮะท่านผู้ใหญ่ครับก็คือพอมาเจอพัดร้อยนี่ผมถามเมื่อกี้คุณแม่ไปละนะฮะ แล้วก็มาถามท่านผู้ใหญ่ทีนึงว่าถือว่าฟื้นไหมฮะท่านผู้ใหญ่ครับ
ฟื้นครับฟื้น
อืม
อันนี้ผมก็จะฉีดไปเรื่อยๆแหละเพราะผมว่าถ้าให้ปุ๋ยแล้วมัน
ครับ อือฮึ
ปุ๋ยก็ราคาแพงอะเนาะ
ครับผม
ปุ๋ยก็ราคาแพง
ฮะอืม
พันร้อย อันนี้ฉีด 3-4 ครั้งแล้วก็ป๋องหนึ่งเนี่ยเอาอยู่
อือฮึ เอาอยู่นะฮะถือว่าเอาอยู่อย่างเดียวเลยนะท่านผู้ใหญ่ฮะคือพัดร้อยผสมน้ำเปล่าอย่างเดียวเลย
<laughs> เอาอยู่ ครับครับอย่างเดียวครับ
ใช่ไหมฮะ อ๋อดูท่านผู้ใหญ่ฮะท่านผู้ใหญ่ได้มาดูในการผสมไหม
ดูครับผมผสมเอง
ผสมเองเลย
ครับ
คิดไหมครั้งแรกว่ามันจะเป็นอยู่เป็นยาไหม
ครั้งแรกก็ไม่คิดนึกว่าพอเพื่อนเขามาขายเพื่อนเขาทำงานที่สหกรณ์
พี่อาจ ทำงานที่สหกรณ์
ก็ว่าก็ก็เอามาพอเกรงใจเขา
ครับครับอ๋อเหรอเอามาด้วยความเกรงใจ
เขามาขาย มาเคยเกรงใจก็ลองฉีดลองดูโอ้ก็เขาทาเพราะว่าสังเกตดูมันถอดยอด
เออ เออ อืม ฮะมันถอดยอดใหม่ขึ้นมานี่สิ่งเมื่อกี้นี่ผมคุยกับคุณแม่ไปแล้วนะย้อนหลังกลับนิดนึงนะท่านผู้ชมครับคือว่าไอ้ยอดที่มันแตกขึ้นไปใหม่นั่นคือจากการที่ฉีดพัดร้อยลงไปใช่ไหม
ถอดยอดแล้วก็เขียว ครับ ครับครับ
ท่านผู้ใหญ่ฮะ
แต่ก่อนมันจะไม่มียอดอย่างนี้มันจะไม่แตกยอด
จะไม่มียอดอย่างนี้ คือมันกุดอยู่มันกุดสมมติมันกุดก็คือกุดอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันไม่มียอดแตกใหม่ขึ้นไป
ครับ มันขุด ครับครับ ไม่มี
แล้วใบมันจะเหลือง
ใบจะเหลือง
อ๋อ
ถ้าทุกปีนี่ถ้ามันจะเข้าพฤศจิ
อืม
ไอพฤศจิกาตุลาพฤศจิกานี่ใบมันจะเริ่มจะร่วงแล้วเพราะว่าไม่เคยได้ใส่ปุ๋ยสักที
ฮะ อ๋อ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคือแสดงว่า ทุกปีเนี่ยในเดือนเนี้ย
ครับ
มันจะร่วงละใบ
ครับเริ่มแล้ว
เพราะมันเข้าสู่ฤดูหนาว
ครับเข้าสู่ฤดูหนาว
อ๋อครับท่านผู้ใหญ่ครับเอาละเวลาเราจำกัดนะท่านผู้ใหญ่เนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ตัดหญ้าอยู่ท่านผู้ใหญ่ฮะอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะจังหวัดอุดรหลายอำเภอเลยทีเดียวที่ดูรายการของเราอยู่ก็เยอะอยากจะฝากอะไรบ้างครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับผม อ๋อก็อยากจะฝากนี่นะครับคือเรายางพาราเราลดค่าต้นทุน
โดยเฉพาะยางพาราด้วย ครับ
ครับค่าปุ๋ยค่าต้นทุน
ฮะ
แล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบ
ครับ
ด้วยก็ ฉีดลำต้นฉีดใบลำต้นก็ฆ่าเชื้อราเชื้ออะไรได้เพราะว่าน้ำยางก็ดีกว่าเดิมดีเป็น
อืม ครับ
2-3 เท่าเลยล่ะ
ครับ
ครับ
ก็
สังเกตดูแต่ก่อนยังไม่เคยฉีด
อืม
ยังไม่เคยกรีดยางกรีดแล้วยังไม่ได้เคยฉีดพัดร้อยพอฉีดไปแล้ว
อืม อืม
ก็ น้ำยางกรีดได้มีด2 มีดน้ำมันไหลครึ่ง
อือฮึ คือแสดงว่าน้ำยางเนี่ยนอกจากที่ท่านผู้ใหญ่บอกเมื่อสักครู่นี้ฉีดไปแล้วถอดยอดดีขึ้นนะฮะต้นฟื้นใช่ไหมท่านผู้ใหญ่ฮะต้นฟื้นแล้วน้ำยางยังไหลเพิ่มด้วย
ครับ ต้นฟื้นครับ ครับยังไหลเพิ่มด้วยครับ
เมื่อก่อนนี้ที่คือแสดงว่าก่อนฉีดพัดร้อยนี่ได้ยังไงน้ำยางมันเพิ่มขึ้นยังไงเราจะวัดจากตรงไหนฮะท่านผู้ใหญ่ฮะ
ก็ เราวัดจากดูสังเกตดูเรากรีดมีด2 มีด
ฮะ
กรีดมีด2 มีดน้ำมันจะน้ำยางก็จะเท่าเหรียญ10นี่
อืม
ก้นถ้วยอยู่ก้นถ้วย
อ๋อหมายถึงว่าที่เมื่อก่อนนั้นนะ
ครับเมื่อก่อน
อ่า
แต่พอเราฉีดแล้วมันก็เลยขึ้นมาจะครึ่ง
เหมือนแบงค์พันกองอยู่สักประมาณ 3แบงค์เลยใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยท่านผู้ใหญ่
ครับ <laughs> ดีๆครับก็อยากจะให้
อืม
เกษตรกรชาวสวนยางเราหรือสวน
ฮะ
พอเขาไปใส่ข้าวก็ดีนะ
ครับครับ
ครับมีเกษตรกรชาวสวนยางเราหันมา
มีหลายท่านที่เอาพัดร้อยไปฉีดกับข้าว
ลองฉีดพัดร้อยดูก็
ครับ
คือฉีดแล้วผมก็จะใช้ตลอด
ครับผม
ครับมันก็โอเค
ก็โอเคนะท่านผู้ใหญ่นะฮะก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไว้นะฮะท่านผู้ชมครับก็คือว่าพัดร้อยเนี่ยนะครับใช้กับพืชได้ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นพืชไร่นาสวนนะฮะหรือทุกอย่างเลยนะฮะที่เรียกว่ามีใบพืชอยู่เนี่ยนะฮะพัดร้อยสามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรได้จริงๆเลยถามท่านผู้ใหญ่ฮะสุดท้ายเลยถ้าพัดร้อยดีอย่างนี้เมื่อกี้คุณนายบอกไปละว่าพัดร้อยถ้ามาช่วยเกษตรกรได้ถือว่าช่วยได้เยอะเลยท่านผู้ใหญ่คิดว่าถ้าดีอย่างนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ใหญ่คิดว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ย คิดว่านะ น่าจะปลดหนี้ปลดสินได้ไหมฮะท่านครับ
โอ้ได้ครับได้เพราะว่า
อืม
อย่างฉีดอย่างข้าวเงี้ยไปถามเพื่อนคือเขาทำข้าวเขาทำนาข้าวเขาลองฉีดอยู่ข้าวนี่
อืม ฮะ ฮะ ครับ มันเพิ่มขึ้น
มันเพิ่มขึ้นมีแต่เม็ดเลยไม่ค่อยมีใบเท่าไหร่
อือฮึ ใช่ครับ
ครับ แล้วก็เม็ดก็ไม่ค่อยรีบแล้วก็ยางก็ครับยางพาราก็น้ำดีด้วยน้ำข้นด้วย
แล้วก็ประหยัดปุ๋ย ครับ อื
ครับก็อยากให้หันมาใช้พัดร้อย
ม ครับ กันเยอะๆเลย
ครับ
นะฮะก็อย่างที่
คือฉีดนี้ไม่ต้องใช้ผ้าปิดจมูกไม่ใช่ใช้อะไร
อืม อ่า ครับ
ครับ อัน
คำถามสุดท้ายท่านผู้ใหญ่ฮะ ได้ขนาดนี้ทั้งข้าวทั้งอ้อยทั้งมัน900 บาทแพงไหม ท่านผู้ใหญ่ครับ
<laughs> ไม่แพง
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ครับไม่แพงถ้าเราใส่ปุ๋ยนี่ปุ๋ยสอบหนึ่งก็เป็นพันแล้ว
เป็นพันแล้วนะ
ครับใส่ปุ๋ยสอบเดียวได้
ไม่อยู่ด้วย
ไม่อยู่ด้วยแล้วอันนี้เรา กระป๋องหนึ่งขวดหนึ่ง 900
ขวดหนึ่ง1,000 ซีซี 900ยังฉีด
900 ฉีดได้ตั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง
นั่นนะสิฮะ
ครับ
แล้วสิ่งที่ได้มามันเกินคุ้มกว่าปุ๋ยอีก
เกินคุ้มครับเกิน
นะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยก็ให้ประหยัดนะท่านผู้ชมครับคืออย่างที่ท่านผู้ใหญ่บอกไว้ว่า ประหยัดต้นทุนนะฮะอย่างน้อยคือเมื่อใบฟื้นต้นฟื้นทุกอย่างฟื้นแล้วปุ๋ยยังคงให้อยู่แต่ว่าลดปริมาณปุ๋ยลงแค่นี้ท่านผู้ชมก็สามารถลดต้นทุนได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเอาวันนี้ขอบคุณมากเลยทีเดียวฮะท่านผู้ใหญ่แล้วก็คุณนายหรือคุณแม่นะฮะเมื่อสักครู่นี้หนีไปแล้วนะฮะไปคุยกับเพื่อนบ้านที่นู่นแล้วนะเพราะมาดูกันเยอะเลยวันนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ก่อนนะฮะที่ร่วมรายการกับเราสละเวลาร่วมรายการกับเราจริงๆเลยวันนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละฮะท่านผู้ชมครับจบไปแล้วสำหรับเคสของยางพาราคุณแม่ปราณีฮะที่นำผลิตภัณฑ์พลัสร้อยของเราไปใช้ คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะฮะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยที่เอาไปใช้กับยางพาราแล้วได้ผลขนาดนี้ท่านผู้ชมฮะอย่าลืมกันแล้วกันผมขออย่างที่ผมเรียนไว้นะฮะว่าผลิตภัณฑ์พลัสร้อยวันนี้เราเดินทางมากว่า 5 ปีแล้วท่านผู้ชมครับและมีพี่น้องเกษตรกรหลายแสนคนที่นำผลิตภัณฑ์พลัสร้อยไปใช้ แล้วทุกท่าน ที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพลัสร้อยเป็นตัวช่วยพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเองวันนี้มูลค่า 900 บาท ถือว่าคุ้มสุดคุ้มที่เอาพลัสร้อยไปใช้ เหลือจากการฉีดยางยังสามารถนำไปฉีดอย่างอื่นได้อีกด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับ เอาละเวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน วันนี้ผมภัสกรล่ำลาไปแล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ